3 เคล็ดลับดื่มกาแฟยังไงให้ได้ประโยชน์ วันนี้นะคะหมิวก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับการดื่มกาแฟเนี่ยมามอบให้กับทุกคน ซึ่งหมิวเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงชอบดื่มกาแฟกันใช่ไหมล่ะคะ แม้ว่าเขาเนี่ยจะมีรสขม แต่บอกเลยค่ะว่าถ้าได้ทานเนี่ยรับรองเลยค่ะว่าเราจะติดใจ เพราะว่าในกาแฟเนี่ยเขามีสารตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อคาเฟอีนค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เวลาเราทานจะทำให้เราเนี่ยตื่นนอนไม่หิวไม่ง่วง นี่แหละค่ะคือผลมาจากคาเฟอีน แต่ว่าเราก็ต้องทานในปริมาณที่พอดีนะคะ วันนี้หมิวก็เลยมีเทคนิคนะคะ หรือว่าข้อดีของการดื่มกาแฟเนี่ยมามอบให้กับทุกคนค่ะ ซึ่งหมิวเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะติดกาแฟใช่ไหมล่ะคะ วันนี้หมิวก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าให้ทุกท่านเนี่ยทานในปริมาณที่พอดีนะคะ และวันนี้หมิวก็จะมีเทคนิคค่ะ ที่เราเนี่ยจะสามารถทานกาแฟได้ค่ะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ ข้อที่ 1 เลือกทานเป็นกาแฟดำนะคะ ที่ไม่ผสมน้ำตาลค่ะ เพราะว่ากาแฟเนี่ยตอนนี้มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ ยิ่งถ้าใครเนี่ยไม่ชอบทานขมๆนะคะ ตอนนี้กาแฟก็มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะหมิวก็ไปซื้อมานี่ค่ะ เป็นแบบบลูเบอร์รี่ค่ะ เราจะได้สัมผัสแบบบลูเบอร์รี่เลยนะคะทุกคน หรือว่าเราอยากได้แบบว่ากลิ่นไข่เค็มนะคะ เขาก็จะมีกาแฟแบบเป็นรสไข่เค็ม แต่จริงๆแล้วไม่มีน้ำตาล ซึ่งมีหลากหลายรส เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ จะทำให้เราเนี่ยมีสีสัน แล้วก็การกินกาแฟของเราเนี่ยก็ไม่น่าเบื่อด้วยนะคะ ซึ่งเราก็แค่เลือกทานแบบที่ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็สามารถกินได้หลากหลายรสชาตินะคะ ข้อที่ 2 กินตอนเช้าก่อนเที่ยงหมิวแนะนำนะคะ เพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยอาจจะส่งผลนะคะทำให้เราเนี่ยกระปี้กระเป๋านะคะ แล้วก็ร่างกายของเราก็อาจจะไม่ง่วงนอน ถ้าเราไปกินช่วงบ่ายนะคะ หรือว่าช่วงเย็นเนี่ยใกล้ๆเข้านอนนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ง่วงนอน อาจจะทำให้เกิดการหลับยากหลับไม่สนิท หมิวก็ขอแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ดื่มก่อนเที่ยงนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรากระปี้กระเป๋าแล้วก็สดชื่นค่ะ ข้อที่ 3 หมิวแนะนำนะคะว่าให้กินคู่กับน้ำเปล่าค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่จะส่งผลดีต่อสุขภาพ เพราะว่ากาแฟเขามีสารต่างๆมากมาย และที่สำคัญเขาจะเป็นการขับน้ำออกจากร่างกาย สังเกตได้ค่ะว่าใครชอบทานกาแฟนะคะ จะทำให้เราเข้าห้องน้ำบ่อยหรือว่าเราฉี่บ่อยนั่นเอง นี่แหละค่ะคือผลมาจากการดื่มกาแฟ แล้วก็แค่แก้ง่ายๆนะคะ โดยการดื่มกาแฟไปนะคะ สักพักหนึ่งเราก็จิบน้ำเปล่าตามเข้าไป นี่ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งค่ะในการแก้เนาะ เมื่อขับน้ำออกไปแล้วเราก็สามารถเติมน้ำสะอาดนะคะ เข้าสู่ร่างกายของเรา เท่านี้ร่างกายของเราก็จะไม่ขาดน้ำแล้วค่ะ ถ้าทุกคนชอบเกร็ดเคล็ดลับความรู้ดีๆแบบนี้นะคะหมิวก็ฝากกดแชร์เป็นการส่งต่อนะคะ แล้วก็กดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้หมิว แล้วหมิวจะนำข้อมูลแล้วก็เก็บความรู้ดีๆ เคล็ดลับเกี่ยวกับสุขภาพ เมนูสุขภาพง่ายๆ มามอบให้กับทุกคนทางช่องนี้นะคะ ขนมของหมิวนั่นเอง ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย